นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ